ถ้าเรามีจิตใจอย่างนี้นะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ย ก็เพื่อเราไม่อยากให้เพื่อนบ้านเรา ประชาชนไทยของเรา เขาติดแล้วมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราก็จะระมัดระวังและดูแล นี่คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่คนไทยต้องมีให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ หวังว่าทุกท่านก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมได้ออกไป ดูการนะครับ ที่ต้องเปิดสนามกอล์ฟพรุ่งนี้แล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ทุกคนครับ ทีละนิดทีละหน่อย พรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันที่หลายๆคนเนี่ยได้รอมา จากการที่ประเทศไทยเนี่ยสลบมาเกือบเดือนหนึ่งนะพรุ่งนี้คือวันอะไรครับ พรุ่งนี้ก็คือวันที่เราจะเริ่มเปิดกิจกรรมบางอย่างนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างนะ แต่บางอย่างนะ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้กลับไปทำงานนะครับ สิ่งที่เปิดก็ชัดเจนนะครับ ก็ควรจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยนะครับ ที่คนเราไม่ต้องอยู่ใกล้กันนะครับ มี social distancing ได้ หรือใส่อุปกรณ์นะครับ ที่ป้องกันตัวเราเองได้ ก่อนหนึ่งนะก็อยากขอชมเชยนะ ทุกคนนะ ที่เรียกว่าอะไรใจเย็นมาตลอดนะ ผมเนี่ยอยู่มาหลายประเทศแล้วนะ ต้องขอชมคนไทยจริง ๆ ที่เราอดทนกันได้ขนาดนี้ ที่เราเห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ย มากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง ดูอย่างอเมริกาสิครับ คนอเมริกาเนี่ยออกไปประท้วงนะ กับการที่รัฐบาลกลางเขาบอกว่าควรจะปิดประเทศอยู่บ้านกัน เลขเขาเป็นหมื่นๆนะ คนตายเป็นหมื่นนะ แต่คนอเมริกันยังร่วมมือร่วมใจเห็นแก่ตัวกันนะร่วมมือร่วมใจกันไม่ได้และเห็นแก่ตัวกัน แต่ดูคนไทยสิไม่เห็นแก่ตัวเลยพอรัฐบาลบอกว่า ทุกคนต้องช่วยกันต้องอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าคนไทย 99% เลยนะทำได้ดีทำได้ดีนะทำได้ดีมากนะครับงั้นพรุ่งนี้ประเทศไทยเราเปิดใหม่ได้เนี่ย ก็ต้องขอชมคนไทย ต้องขอชมคุณหมอ ต้องขอชมพยาบาล ต้องขอชมนะครับ พวกที่ทำ Grab พวกที่ทำ Panda พวกที่มาส่งอาหารให้เรา พวกที่ทำงานนะครับ ตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เราอย่าลืมความดีของคนพวกนี้ที่เดือนนึงที่ประเทศเราสลบเนี่ย มีคนพวกนี้ที่ออกไปช่วยชีวิตเราเนี่ยไม่ลำบากมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคน คราวนี้การออกจากสลบเนี่ย ผมก็นึกนะ จริงๆแล้วผมจะ compare ให้ดูเลยนะ ครั้งหนึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ผมเคยหัวใจวายนะ เนี่ยนะจำได้นะ มีเส้นตรงนี้ใช่ไหมผมบายพาสมาสี่เส้นเลยนะครับ ก็สลบไป4วันนะกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย แต่หลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยร่างกายผมแข็งแรงทันทีไหมคำตอบคือไม่ งั้นถามว่าพรุ่งนี้ประเทศไทยจะฟื้นจากเฟสแรกของโควิด -19 เนี่ย ร่างกายของประเทศชาติจะแข็งแรงไหม ยังไม่เต็มที่ครับ หลังจากผมได้ผ่านบายพาสมาแล้วเนี่ย3เดือนนะ กว่าผมจะออกไปเดินได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ <laughs> ภรรยาผมบอกว่าพี่ทอมพูดผิดครับพูดว่าอะไรนะปุ้ย
ออกไปแรด
ปุ้ยก็บอกกว่าจะออกไปแรดใหม่ได้นะ ถูกต้องนะครับ แต่ก็หมายความว่าหลังจากผมบายพาสแล้วเนี่ยผมจะออกมา มีชีวิตที่พยายามที่จะใกล้เคียงเหมือนเดิมที่สุดไม่ได้ นะผมก็ไปเดินข้างนอกได้นะแต่เดินช้านะเดินช้า นะหายใจแต่ละลมเนี่ยอุ้ยมันลำบากยากเย็นมาก นะ นอนก็เจ็บปวดนะ แต่สุดท้ายแล้วผมไม่ตาย ก็เหมือนกันนะครับคราวนี้นะครับประเทศไทยครับเพราะผลงานของคนไทยทุกคน เราไม่ตาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าร่างกายของพวกเราได้แข็งแรงเต็มที่งั้นมันสำคัญนะครับ ที่อย่างที่เมื่อกี้ภรรยาผมพูดนะว่าพี่ทอมไม่ได้ออกไปแรดทันทีนะ ก็ฝากคนไทยนิดนึงนะอันนี้พูดกันฐานะเพื่อนๆแล้วกันนะ ก็อย่าเพิ่งแรดกันมากนะครับ ไปกันทีละนิดทีละหน่อย โควิดยังไม่หายไปนะ มันก็ผมบายพาสเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีผมกลับมาแรดได้ทันทีเลย งั้นกฎเกณฑ์มันมีนะครับพรุ่งนี้ ใส่หน้ากาก ล้างมือ พยายาม social distancing เป็นไปได้นะครับผมพูดตลอดนะ BTS ไม่ต้องอัดกันเข้าไปหรอก ลิฟต์ไม่ต้องอัดกันเข้าไปหรอกร้านอาหารเวลาไปนั่งกินกัน ก็ขอให้ไปด้วยความสนุกนะครับ ขอให้ไปด้วยความสนุกแต่ก็สนุกที่มีสตินะครับสนุกที่มีสติ รู้ว่า มันไม่ใช่อันตรายสำหรับเราคนเดียว คนที่เขาอุตส่าห์มาทำงานเป็นคนเสิร์ฟ นะพ่อครัวหลังครัวเนี่ยเขาก็อันตรายถ้าเรา ไม่ดูแลให้กันต่อกัน พรุ่งนี้ประเทศไทยจะออกจากความ สลบ ร่างกายยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะครับอีกนิดหนึ่งแล้วค่อยร่างกายเราแข็งแรง งั้นมันสำคัญครับ ที่ทุกคนเนี่ย ต้องเป็นห่วงอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณเป็นห่วงตัวคนเองจริงนะ วิธีที่แก้ไขได้ชัวร์คือว่า เป็นห่วงอีกคนหนึ่งอย่าให้เขาติดอย่าให้เขาเป็นโรค อย่าให้เขาไม่สบาย ถ้าเรามีจิตใจอย่างนี้นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็เพื่อเราไม่อยากให้เพื่อนบ้านเรา ประชาชนไทยของเรา เขาติดแล้วมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะระมัดระวังและดูแลนี่คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่คนไทยต้องมีให้กับทุกคนนะครับ คลาน ก่อนเดินก่อนวิ่ง ผมเนี่ยกว่าจะ recover จาก bypass ผมได้ทั้งหมด8 เดือนนะ8 เดือน กว่าผมจะออกไปวิ่งเล่นเหมือนเดิมได้เนี่ย ผมก็เชื่อว่าประเทศไทยก็จะราวนั้นนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง นะใจเย็นนิดนึง เพราะถ้าถามว่าพรุ่งนี้เปิดดีหรือไม่ดี ก็ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมก็ถามคำถามนี้กับท่านรัฐมนตรี นะครับ อนุทินชาญวีรกูลเลย นะครับ เพราะว่าวันเมื่อวานนี้วันศุกร์เนี่ยนะครับ ผมได้โอกาสไปรับประทานอาหารเที่ยงกับท่านนะ ก็ใช้เวลาด้วยกันราวเกือบ2 ชั่วโมง คุยเรื่องนู่นคุยเรื่องนี้นะครับ ก็มีคุณสุปจีนะ CEO ของดุสิตธานีนะครับ มีคุณสุวรรณานะของเบอร์ทรัมนะครับ เสียงเพียวเนี่ย แล้วก็มีคุณจรนะนูโวนะ ครับ ก็ได้นำสินค้านำอุปกรณ์ไปบริจาคนะ ให้กับทางแพทย์นะ เราก็ได้โอกาสไปกินข้าวกันนะครับ ได้ไปกินข้าวกัน ผมก็ได้นั่งกับคุณอนุทินเนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยยาวนะคำถามแรกที่ผมถามก็คือว่า คุณอนุทินมั่นใจได้ยังไง นี่อยากให้กดแชร์กันหน่อยนะ ทุกคนจะได้ฟังทีเดียวกันเลยนะ นี่คือการที่ผมได้นั่งคุยกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะ ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตพวกเราอาทิตย์หน้าหนึ่ง นะครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่า คำถามแรกผมเลยนะ รัฐมนตรีแน่ใจได้ยังไงว่าประเทศไทยพร้อมที่จะ ฟื้นจากโควิดและให้คนกลับไปทำงานได้แล้วเนี่ย เขาบอกทอม ไม่มีใครการันตีได้หรอกว่าโรคโควิดมันจะไม่ระบาดมากกว่านี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทำไปแล้วเนี่ย มันพิสูจให้เห็นว่าเราคุมอยู่ ดูจากเลขคนที่เสียชีวิต เพราะเราแต่คุณอนุทินครับ หลายคนเขาบอกนะว่าเลขเนี่ยมันเลขโกหก เขาบอกทอมคิดดูดีๆนะ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลดีๆของชาติ เขาจะกล้าโกหกให้กับรัฐบาลเหรอ หมอเนี่ยเขามีจรรยาบรรณพอ นะครับ เขาไม่โกหกกันหรอก เลขตายนี่โกหกไม่ได้เลยนะ อันนี้อย่างเลยนะ ขอโทษทีนะ ผมขอแทรกนี่นะ มีคุณชื่อริสาละดานะ บอกให้ผมไปบอกท่านรัฐมนตรีให้ข้ามเขตเถอะค่ะ จะตายกันแล้ว คุณริสาครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องไม่พูด ผมไม่ได้ต่อว่าคุณนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดนะ แต่นี่บอกอะ เราเพิ่งฟื้นพรุ่งนี้กันเองอะนะ เราจะเดิน1 ก้าวคุณจะขอ10 ก้าวแล้วอะ ก็เพิ่งพูดเมื่อกี้เองว่าร่างกายประเทศชาติยังไม่แข็งแรง แล้วเราก็เห็นแล้วว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยประเทศชาติเราเนี่ยด้วยความเมตตาของคนไทยกันเองเนี่ยเราช่วยกัน นี่ก็เป็นก้าวแรก แต่ที่ยังมีคนคิดอย่างคุณริสาอยู่นะว่า อยากให้9ที่10มาทันทีเลยเปิดแค่นี้ไม่เอา ไม่ได้ครับคุณวิสา ผมฝากคนไทยทุกคนนะจากการที่น้องเขาเขียนมาเมื่อกี้ผมไม่โทษน้องเขาเลยนะเพราะผมรู้คนไทยก็คิดอย่างเขาเยอะ ว่าเปิดไปเลยได้ไหม ไม่ได้ครับมันก็ตอนนี้ผมหัวใจวายอ่ะ เดี๋ยวก็วายกันอีก ต้องกลับมาเรื่องรัฐมนตรีนะ เขาบอกว่าเลขเนี่ยมันคุมอยู่นะวันนี้เองก็เพิ่งติด6คนเลยนะคนก็ไม่เสียชีวิตแล้ว2ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉย เขาเล่าให้ผมฟังนะ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยเตรียมเตียงไว้ 50,000 เตียง 50,000 เตียง just in case ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ได้เนี่ย โรคนี้มันระบาดหลังจากที่เราเปิดประเทศแล้วไม่ใช่เปิดประเทศนะครับเปิดให้คนกลับไปทำงานแล้วคิดดูประเทศไทยเราพร้อมแค่ไหน 3 เครื่อง ventilator เครื่องช่วยหายใจ ผมเพิ่งรู้นะรู้ไหมว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีเยอะกว่าประเทศสเปนหรือประเทศอิตาลีทั้งประเทศเลย แต่คนไทยชอบไปบอกประเทศพวกนั้นนะเขาทันสมัยเขาดี นะเขาเป็นฝรั่งเขาเก่งกว่าเรา เรามีเครื่องพวกนี้เยอะกว่าเขาอีกนี่คือเหตุผลที่ คนเราตายน้อยกว่า 3เราใช้ยาถูก เราใช้ยาถูก นะครับคุณอาร์ตอัศกรดีมากนะ slowly but surely ถูกต้องครับนี่คือความหมายที่ผมต้องพูดเลย นะครับ 4ท่านรัฐมนตรีก็ชมคนไทยตลอดนะ เขาบอกเขาเนี่ยเสียใจที่เขาเนี่ยจะพูดอะไรใช้อารมณ์ไปหน่อย ตอนที่เขาไปด่าฝรั่ง ตอนนี้มันไม่ยอมรับหน้ากากเขาอะเพราะเขาเนี่ยบอกนี่เชื่อจริง ว่ามันต้องใส่หน้ากากมันถึงจะ work แต่มีไอ้ฝรั่งคนนั้นอะเขายื่นหน้ากากให้มันปัดเลยอะ เขาบอกว่าเขาก็โดนคนโจมตีเยอะนะแต่เขาบอกเห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยอเมริกาเองวันนี้ก็ต้องตั้งเป็นกฎเลย ว่าให้ใส่หน้ากากแล้วอันนี้ท่านรัฐมนตรีชมคนไทยสูงมากนะ ว่าคนไทยมีวินัยที่จะรักษาและดูแลตัวเองได้อย่างดี สุดท้ายเราก็ถามท่านรัฐมนตรีอย่างเดียว คิดยังไงกับอนาคตของโควิด -19 ท่านตอบได้ดีมากนะครับจนกว่าจะมีวัคซีนเนี่ย ไม่มีอะไรดีเท่ากับพวกเราดูแล รักษาช่วยตัวเองกัน นะถ้าเห็นใครนะที่เขาไม่ใส่หน้ากากนะก็เข้าไปสะกิดเขาหรือเอื้อมหน้ากากให้เขาเลยไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปว่าเขา ไม่ต้องไปโจมตีเขาบางทีมันก็ลืมหน้ากากที่บ้านมั้งอะนะ เจลล้างมือนะครับความสะอาดนะ แล้วผมว่ากฎที่ดีที่สุดนะถ้าคุณไม่อยากติดโควิดนะ ไม่ต้องไปรอ testing หรอก เอาไว้ชัดเจนเรื่อง testing นะเพราะคนพูดเรื่อง testing กันเยอะมาก ผมเป็นคนหนึ่งในที่วิเคราะห์แล้วนะว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะ testing กันทำไม เพราะถ้าคุณ test นะแล้ววันนี้คุณบอกโอ้ผมไม่ติด เรียกไงอ่ะ คุณยิ่งได้ใจเหรอ คุณก็จะไม่ใส่หน้ากากคุณก็จะไม่ดูแลตัวเองออกไปปุ๊บติดเลย คุณเทสเราไม่ติดเนี่ยไม่ได้หมายความคุณจะไม่ไปติดนะ งั้นวิธีที่คิดดีที่สุดคืออะไรคิดไปเลยว่าคุณติดแล้วแล้วคุณจะไม่ทำร้ายเพื่อนบ้าน หรือสองอีกคนนึงเขาติดแล้วแล้วคุณไม่อยากติดจากเขา ถ้าทุกคนคิดว่าแต่ละคนติดหมดแล้วเนี่ยนะ เราก็จะทำสิ่งที่ถูกต้องใส่หน้ากากล้างมือยืนไม่ใกล้กัน ผมให้วิธีง่ายแค่นี้พอไหม ไม่อยากให้โรคโควิด -19 ไปไกลกว่านี้เหรอ assume ไปเลย ว่าทุกคนติดหมดแล้ว นะครับ ถ้าคนเขาติดแล้วแล้วคุณใส่หน้ากากเขาใส่หน้ากากนะโอกาส transmission ระหว่างคนที่ใส่หน้ากากคนที่ใส่ไม่ใส่หน้ากากเนี่ยเพียง 1.5% เลยนะน้อยมาก น้อยมาก และเขาแอคซี่ต้องจามใส่คุณเลยนะ ก็ แค่นี้เองนะครับ อีกอย่างที่ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีเมื่อวานนะ ก็คือเรื่องวัคซีนเองนะครับท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็เต็มที่ประเทศไทยก็พยายามที่จะค้นหาอเมริกาก็ค้นหาพอถามว่าเราคิดว่าเมื่อไหร่ครับก็บอกว่า ก็ภายในปีนึงเนี่ยน่าจะจบได้นะแต่ถ้ามีอะไรที่ดีเนี่ย เขาจะสั่งให้อย.เนี่ยนะครับทำกรณีพิเศษ นะถ้ารัฐมนตรีเขาเป็นห่วงประชาชนนะ ก็อันนี้ให้เข้าใจนะก็ ทุกคนชอบบอกผมอวยอนุทินเขาเป็นเพื่อนผม ผม defend เขาตลอด ผมพูดกับเขาเลยนะว่าผมว่าคุณทำถูกนะหลายๆอย่างนะครับคุณอนุทินแต่ที่ปากคุณมันพาคุณไปเสียหายแล้วว่าเขารู้แต่เขาบอกเขาไม่ใช่เป็นนักการเมือง เขาพูดจากใจ นะแต่ตอนนี้เขาก็ดีใจแล้วเรื่องหน้ากากเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาไปว่าฝรั่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูก นะครับหรือหลายๆอย่างนะ แล้วผมก็ได้โอกาสนะไปเดินเล่นในกระทรวงนะครับเมื่อวานนะหลังจากกินข้าวเพื่อนอนุทินแล้วคุณอนุทินแล้ว โอ้โห กำลังใจของบุคลากรของสาธารณสุขเองเนี่ยแพทย์ พยาบาลคนที่ดูแลเรื่องนี้ พวกนี้จิตใจเข้มแข็งมาก เข้มแข็งมาก นะครับต้องขอบคุณและชมจริงๆคุณชัยมาลีว่ามี rapid test รู้ผลใน3ชั่วโมง โอเคครับคุณชัยแล้วพอคุณรู้ผลใน3ชั่วโมงแล้วเนี่ย แล้วมันดียังไงครับ แปลว่าคุณไม่ติด ไม่ได้ครับคุณจะไม่ติดนี่ งั้นคุณก็ต้องเทสทุกวันเลยใช่ไหม ทุกวันทุก3ชั่วโมง ไว้เหรอ นี่คือ point ผมไง คุณไม่ติดคุณมีโอกาสติดถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ติดแล้วคุณไม่ป้องกันตัวเอง นะครับ คุณเสริมศักดิ์เนี่ยพูดถูกเลยคนไทยต้องช่วยกันครับไม่มี test ไหนในโลกนี้มันทำให้เราไม่ติดโควิดได้หรอกนอกจาก test จิตใจเราเอง จิตใจที่จะไม่มักง่ายจิตใจที่จะมีเมตตาให้กันต่อกัน จิตใจที่จะรู้ว่าถ้าเราเปิดประเทศพรุ่งนี้แล้วนะให้เศรษฐกิจกลับมานะ แล้วมันเกิดไม่ดีนะแล้วโรคมันระบาดไปเป็นพันๆคนนะ โอ้ ก็เหมือนกับผมบายพาสใช่ไหมครับ ก็แปลว่าที่ผมเปลี่ยนสายเลือดเนี่ยไม่ work เลย ตอนที่ผมบายพาสเนี่ยนะ ผมต้องปรับนิสัยและเปลี่ยนนิสัยผมเยอะนะ ผมเลิกกินเหล้า นะครับ ผมเลิกนอนดึก นะ ผมเริ่มออกกำลังกาย ตอนนั้นน้ำหนักผมลดไป10กว่ากิโลนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาหน่อยแล้วนะ แต่ก็ช่วงหลังนี้ก็ลดมาได้7กิโลนะ ผมต้องดูแลเบาหวานผม ผมต้องเปลี่ยนนิสัยอะ งั้นสิ่งสุดท้ายที่อยากพูดให้คนไทยตอนนี้นะครับ หลายคนชอบถามผมว่า แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะกลับไปเหมือนเดิม ฟังดีนะคำถามนี้นะ แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะกลับไปเหมือนเดิม คุยกับท่านอนุทินเมื่อวาน คุยกับเลขาท่านนายกอาทิตย์ที่แล้ว คุยกับหมอหลายๆคนที่กระทรวงสาธารณสุข คุยกับนักธุรกิจชื่อดังในประเทศไทยหลายคน คำถามที่ว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะกลับไปเหมือนเดิมแล้วคำตอบคือ never ไม่มีทาง ก็เหมือนกับผมเนี่ย ผมหัวใจวาย ผมบายพาสถ้าผมไปมีนิสัยเหมือนเดิมนะ เที่ยวดึกกินเหล้า นะ กินมันไขมันไม่ออกกำลังกายก็อะไรก็คือตาย เมื่อเราบาดเจ็บแล้ว เราต้องไม่กลับไปเหมือนเดิม เราต้องกลับไป เราต้องสู่ความที่ดีขึ้น งั้นดีขึ้นแปลว่าอะไรครับ คนไทยนะ work from home รู้แล้วว่า work from home เนี่ยมันใช้ได้ ไม่ต้องไปรถติดกันกลางถนน study from home นะเด็กๆไม่ต้องไปโรงเรียนกันก็ได้ อย่างกับที่เราไปกัน ผมนี่เคยแนะนำตลอดนะ ผมไม่เข้าใจว่าเด็กต้องเรียน5วันทำไม นะเรียน4วันที่โรงเรียนเรียนวันหนึ่งที่บ้านก็รถจะหายติดไปเยอะนะ3เรื่องอนามัยของตัวเอง นะไอ้สมัยที่เราไม่ต้องใส่หน้ากากเดินไปไหนแล้วเป็นไปไม่ได้แล้วใส่ไปเถอะมันปลอดภัย จนกว่าจะมีวัคซีนนะ แต่ถึงมีวัคซีนโควิด -19 นะก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวก็มีโควิด 20 เดี๋ยวก็มีโควิด 21 นะครับโรคระบาดพวกนี้มันจะมาแน่แล้ว เพราะคนเรามันใกล้ชิดกันขึ้น ผมไม่อยากให้สักคนคิดเลย ว่าเมื่อไหร่เราจะกลับไปเหมือนเดิมคำถามที่ถูกต้องควรจะเป็น เราจะ มาดีขึ้นกันได้ยังไง ประเทศชาติเราจะดีขึ้นได้ยังไง เพราะหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในภาวะโควิดทำให้เห็นว่าคนไทยทำได้ คนไทยเราเก่งบอกให้ work from home เราก็ทำได้ นะครับ บอกให้ไม่ไปเที่ยวมั่วสุมกัน เราก็ทำได้ บอกให้มีเมตตาให้กันต่อกัน เราก็ทำได้ บอกให้ไม่ทะเลาะเรื่องการเมืองกัน เราก็ทำได้ ไม่มีคนในโลกนี้ ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมา ผมอยู่อเมริกา ผมอยู่สเปน ผมอยู่ญี่ปุ่น ผมอยู่เกาหลี ผมอยู่หลายประเทศมาก คนที่ผมประทับใจมากที่สุด นะครับ คนที่ผมประทับใจมากที่สุดคือคนไทย บ้าบ้าบอเรามีไหมมีทะเลาะกันมันเรามีไหมมีเหมือนกับทุกครอบครัวมันก็ต้องทะเลาะกันนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโควิด -19 เนี่ยสอนให้ผมเห็นอะไร ความอดทนของคนไทย ความอดทนของคนไทย ความรักชาติของคนไทย ความที่รักพี่น้องมีความเมตตาให้กันต่อกัน นี่คือสิ่งดีหมดเลยครับ นั่นคำถามของผมเหรอไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมครับ ผมอยากให้โควิดเนี่ยผลักดันเราไปดีขึ้น to be a better country to be better people นะครับ พรุ่งนี้เราต้องตื่นกันแล้วนะครับ หลังจากเราสลบมาเดือนหนึ่งนะ ขอขอบคุณอีกทีนะครับ ทุกคนที่เสียสละเดือนหนึ่งที่อยู่บ้าน ที่ไม่ทำให้โรคอันนี้มันระบาดไปมากกว่านี้ 2ขอขอบคุณบุคลากรแพทย์ทุกคน พวกที่มีจิตใจ นะครับ ขอให้ทุกคนกดไลค์หน่อยนะ กดไลค์ตรงนี้เลยนะ เพื่อให้ทุกคนขอบคุณนะครับ หมอพยาบาล คนที่ทำงานที่โรงพยาบาลภารโรงที่โรงพยาบาลก็ต้องขอบคุณเขา คนที่เก็บขยะที่โรงพยาบาลก็ต้องขอบคุณเขา เพราะถ้าไม่มีพวกนี้นะครับ วันนี้ประเทศไทยเราแย่ไปกว่านี้แล้ว I thank you ขอบคุณครับ ในนามของคนไทยทุกคนเลย กับจิตใจที่ดีของพวกคุณ ขอบคุณคนที่ออกไปส่งอาหารให้ผมกิน ที่ไปรับอาหารจากร้าน ที่ต้องประจนภัยบนมอเตอร์ไซค์เอาอาหารมาถึงบ้านผมให้ผมได้กิน ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัว นะครับ ที่ไม่หยุดทำงานเพื่อเราจะได้ มีกินกัน ขอบคุณตำรวจ นะครับ ที่ยังดูแลความปลอดภัยของประเทศชาติ แต่สำคัญที่สุดนะครับ ผมขอขอบคุณพวกคุณแหละครับ เพื่อนๆผมทุกคนใน Facebook ที่ให้กำลังใจผมตลอด ที่คิดกันออก ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวเองไม่ติดเชื้อโควิด -19 ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะตบมือให้ตัวเองกันนะ ขอให้ทุกคนตบมือให้ตัวเองนะ It is because of you เพราะพวกคุณนี่แหละ ประเทศไทยถึงเปิดได้พรุ่งนี้ นะครับ นี่น้องสุปิชานะเนี่ยมีน้องคนนึงนะเพิ่งเข้ามาเนี่ยสุปิชาเนี่ย น้องคนนี้เขาไปติดอยู่ที่ KL นะ เป็นแม่ลูกอ่อนนะ ต้องไปทำงานถึง KL เพื่อจะหาเงินให้ลูกเรียนนะ สุดท้ายเขาติดอยู่นะ แต่น้องเขามีกำลังใจนะเขาก็เขียนมาใน Messenger ผมบอกว่าหนูรอได้ค่ะ รอได้จนกว่าประเทศจะเปิด หนูจะไม่หนีเข้ามาหนูจะไม่อะไรเลย เพราะหนูเป็นห่วงเป็นใยความ ปลอดภัยของทุกคน ขอให้ทุกคนมีความปลอดภัยครับ พรุ่งนี้เราจะตื่นกันแล้วนะครับ ตื่นด้วยความระมัดระวัง ตื่นด้วยใจ ที่มีดีให้กันต่อกัน ตื่นด้วยความระมัดระวัง แต่อย่ากลัวนะ กลัวนี่ไม่เอานะ ระมัดระวังกับกลัวคนละเรื่องกันนะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ